โรคกลัวขึ้นเวทีแก้ไขอย่างไรครับ
มาพบกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิท่านแรกค่ะ อาจารย์วศินทร์วรรณพัฒน์สิริค่ะ หรือครูเดียมค่ะ
นี่ครูเดียมครับครูเดีย
ครูเดียมเนี่ยเคยเป็น
ม
Voice Teacher นะคะที่สถาบัน เค พี เอ็น Music Academy ค่ะ ท่านมีผลงานร้องเพลงประกอบรายการทีวีหลายรายการปัจจุบันท่านเป็นเจ้าของ
ครับ
D-Voice Studio สอนร้องเพลงอยู่ค่ะ
สุดยอดครับ
คุณครูเป็น Voice Teacher ที่สถาบัน เค พี เอ็น Music Academy นะคะแล้วก็
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ D-Voice Studio อยู่กับผมครูเดียมวศินทร์วรรณพัฒน์ศิรินะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำถามจากทางบ้านกันเลยนะครับ คำถามจากทางบ้านวันนี้นะครับมาจากคุณอ่องจังหวัดสมุทรปราการนะครับถามครูเดียมว่าผมกลัวเวทีมากเลยครับครูเดียมตั้งแต่เด็กจนถึงวัยทำงานทุกครั้งเวลามีคนให้ออกไปร้องเพลงหรือพูดนะครับไม่มั่นใจมากๆเลยครับครูเดียมพอมีวิธีแก้ไขไหมครับขอบคุณครับ ความตื่นกลัวเวทีหรือความวิตกกังวลนะครับสิ่งหนึ่งนะครับในการที่เรากลัวการขึ้นเวทีนั้นเกิดจากความไม่มั่นใจหรือความไม่พร้อมนั่นเองครับจึงทำให้เรารู้สึกกังวลกับสิ่งที่กำลังจะมาถึงหรือยังมาไม่ถึงหรืออาจจะเป็นเพราะประสบการณ์เก่าก็ได้เช่นกันนะครับในครั้งหนึ่งเคยอาจขึ้นเวทีแล้วมีเพื่อนแซวหรือคนรอบข้างพูดนะครับจนทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในการขึ้นเวทีอีกต่อไปก็เป็นได้แหละครับการเตรียมความพร้อมนะครับนั่นคือการจัดเตรียมเพลงที่เราจะร้องนั่นเองนะครับว่าเราจะร้องเพลงอะไรในวันนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดในเรื่องของการจำเนื้อร้องการวักหายใจรวมไปถึงอารมณ์เพลงทุกท่านควรจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนที่จะขึ้นเวทีในวันนั้นเลยแหละครับและเมื่อเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับคุณเดียมอยากจะแนะนำนะครับให้ทุกท่านเนี่ยลองร้องเพลงหน้ากล้องมือถือของเรานะครับและลองอัดไว้ชมตัวเองดูนะครับและเราจะเห็นจุดบกพร่องต่างๆนะครับที่จะสามารถแก้ไขก่อนวันขึ้นเวทีได้อย่างทันการเลยแหละครับการฝึกเทคนิคนั้นเนี่ยทำให้เรามั่นใจในการขึ้นเวทีได้มากเลยละครับเมื่อทุกท่านมั่นใจในเทคนิคและซ้อมจนชำนาญแล้วนะครับร่างกายของเราก็จะเป็นระบบมากขึ้นนะครับการเกร็งบริเวณ vocal cord หรือเส้นเสียงหรือสายเสียงของเราก็จะมีความน้อยลงนะครับรวมไปถึงเทคนิคการฝึกซ้อมทุกวันกับสเกลนะครับกับครูผู้สอนของตัวเองหรือวอร์มด้วยตนเองทำให้เกิดความชำนาญในกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการเกร็งตึงบริเวณกล้ามเนื้อขณะร้องได้เลยละครับเมื่อทุกท่านฝึกเทคนิคจนชำนาญแล้วนะครับความตื่นกลัวบนเวทีก็จะน้อยลงไปเลยละครับ สมาธินะครับนับเป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จนะครับมีความกล้ามากขึ้นในหลายๆด้านนะครับมันจะมีบทหนึ่งนะครับในพระพุทธศาสนานะครับเขาเรียกว่าการลัดนิ้วมือนะครับลักษณะของการลัดนิ้วมือคุณเดียมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ step แรกนะครับให้ทุกท่านนะครับนำนิ้วชี้ของเราออกมานะครับหนึ่งนิ้วนะครับ step ที่สองนะครับให้เราหายใจเข้าพร้อมทั้งให้โยกนิ้วชี้เข้าหาตัวหนึ่งครั้งนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลักษณะนี้นะครับทางพระพุทธศาสนานะครับจะเรียกว่าการลัดนิ้วมือ คือให้เรานั้นเนี่ยมีสติรู้กายอยู่ชั่วขณะนะครับ เพียงเท่านี้นะครับพระพุทธเจ้าก็จะชมท่านว่าเป็นอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเลยล่ะครับและการฝึกการลัดนิ้วมือนะครับก็จะทำให้ทุกท่านนั้นเนี่ยมีสติรู้กายนะครับไม่ว่าจะทำสิ่งใดนะครับก็จะมีสติรู้กายสามารถทำทุกอย่างได้อย่างมีสมาธิและประสบผลสำเร็จนั่นเองแหละครับ การเป็นตัวของตัวเองนะครับนับว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับในความเป็นตัวของตัวเองนะครับทุกท่านอาจจะลดความกังวลในเรื่องว่าคนจะมองเราอย่างไรนะครับยกตัวอย่างเช่นมองว่าเราร้องไม่เก่งนะครับมองว่าเราเทคนิคไม่ดีนะครับมองว่าเราไม่ฝึกมานะครับหรือว่ามองว่าเราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีแบบนี้นะครับให้ตัดความกังวลตรงนั้นไปนะครับและให้เปลี่ยนทัศนคติว่าวันนี้นะครับเรามามอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับเพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะมีความสุขในการร้องมากขึ้นแล้วล่ะครับและสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในการเป็นตัวของตัวเองของเรานั่นคือความจริงใจและความเป็นธรรมชาตินั่นเองแหละครับ ครูเดียมมีเทคนิคดีๆให้นะครับที่จะเสริมสร้างความมั่นใจและทัศนคติเชิงบวกให้กับตัวเราเองนะครับครูเดียมนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับสิบอย่างที่อยู่รอบกายของเราที่ทำให้เรารู้สึกดีนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับขอบคุณอาหารมื้อนี้นะครับที่ทำให้เรานั้นเนี่ยหายหิวและมีสุขภาพที่ดีนะครับขอบคุณการเรียนร้องเพลงใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือว่าสื่อต่างๆนะครับที่ทุกท่านได้ไปชมนะครับไม่ว่าจะเป็นของท่านอาจารย์ท่านใดนะครับที่มอบความรู้ให้กับเราขอบคุณที่ทำให้เราเก่งขึ้นนะครับอย่างที่สามนะครับอาจจะขอบคุณร้านค้าต่างๆนะครับที่ทำให้เรานั้นเนี่ยซื้อของได้สะดวกมากขึ้นใช้จ่ายได้ดีมากขึ้นนะครับอย่างที่สี่อาจจะขอบคุณมือเท้าของเรานะครับที่ทำให้เราเดินได้นะครับหรือว่าทำให้เราไปไหนในที่ต่างๆได้ดีมากขึ้นนะครับขอบคุณโลกใบนี้นะครับที่ทำให้เราได้มีที่อยู่นะครับที่ทำให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งคนนะครับที่ภาคเพียรความสำเร็จขอบคุณบ้านนะครับที่เป็นที่พำนักพักพิงทำให้เรามีที่อยู่อาศัยไม่เปียกฝนไม่โดนฝนและทำให้เราอบอุ่นรู้สึกสบายนะครับขอบคุณรถยนต์นะครับที่ทำให้เราเดินทางสะดวกสบายนะครับและขอบคุณมอเตอร์ไซค์นะครับที่ทำให้เราไปได้ทันการขอบคุณยานพาหนะทุกอย่างนะครับที่ทำให้เรานั้นเนี่ยเดินทางได้อย่างสะดวกสบายนะครับและขอบคุณร่างกายที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตประจำวันนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม YouTube Channel ของครูเดียมนะครับครูเดียมสัญญาว่าจะให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงที่ทำให้ทุกท่านนั้นเนี่ยร้องเพลงได้ดีขึ้นเลยล่ะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับสามารถส่งเข้ามาได้ที่ dvoicethailand at gmail dot com นะครับหรือว่าเข้ามาพูดคุย Facebook กับครูเดียมได้ที่ D-Voice Studio นะครับหรือว่าท่านใดนะครับสนใจเรียนคอร์สออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบตัวต่อตัวหรือรูปแบบวิดีโอคลิปนะครับก็สามารถดูข้อมูลได้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับอย่าสูญเสียความมั่นใจถ้ามีใครมาบอกว่าคุณร้องเพลงไม่ดีนะครับและไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเราได้ลงมือทำนะครับสำหรับวันนี้ผมครูเดียมวศินทร์วรรณพัสสิริต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ